สวัสดีครับ วันนี้ช่องต้น Variety นะครับก็พามาในช่วงของสตรีทฟู้ดนะครับวันนี้เราก็พามาหาร้านอร่อยๆนะครับในเชียงใหม่นะครับ วันนี้ผมมานะครับที่ร้านนะครับรังนกไทยถูกต้องไหมครับคุณพ่อครับ
ใช่ครับผมครับ
คุณพ่อชื่ออะไรครับสวัสดีครับ
ชื่อโอเล่ครับ
คุณพ่อโอเล่จริงๆผมกินร้านคุณพ่อมาแบบน่าจะเกือบสิบปีได้ใช่ไหมครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ร้านนี้เปิดตั้งแต่เมื่อไหร่ครับผม
อ่าห้าพฤศจิกาสองพันร้อยสี่สิบสองครับ
ถ้าสี่สิบสองถ้าปีนี้หกสิบสี่ก็น่าจะประมาณ
ยี่สิบกว่าปียี่สิบสองปีครับผม
ยี่สิบเอ็ดปี นะครับคือจริงๆผมมาทานบ่อยมากครับเพราะว่าผมคนชอบรังนกเพราะมันเย็น
ครับผมครับ
แล้วอันความพิเศษของรังนกที่ร้านเรานี่เป็นยังไงครับ
เอ่อเพราะเราใช้แบบเศษๆมันขายเพราะว่าอ่าข้างร้านโอเคพูดภาษาเมืองได้นะครับ
โทษนะครับ กำเมืองก็ได้ครับ
โอเคครับเมืองเนาะเพราะว่าเพราะว่าตรงเนี้ยมันเป็นร้านข้างทางครับจะขายราคาสูงไม่ได้เพราะว่า
<laughs> ได้ครับ ครับ
ตรงนี้มันดีที่ว่าแบงค์นะที่ว่าขายเอ๊ะถ้าเราขายแบบอ่าไม่ต้องเสียค่าเช่า
อยู่ตรงหน้าธนาคารกรุงเทพนะครับ
ธนาคารกรุงเทพถนนสุเทพครับ
ถนนสุเทพนะครับ
ตรงข้ามคณะเภสัช
คณะเภสัชมหาลัยเชียงใหม่นะครับก็คือสวนดอกคือโรงพยาบาลมหาราชสวนดอกนั่นเองนะครับขับตรงมานะครับก็เจอร้านอยู่ซ้ายมือเลยธนาคารกรุงเทพนะครับร้านนี้ดังมากครับผมครับ
ครับผมเปิดห้าโมงเย็นถึงประมาณห้าทุ่มครับผมครับ
ครับ ครับแล้วก็ขายแบบแปลงเลยนะครับ
อ่าเพราะเราไม่ได้เสียค่าเช่าตรงนี้เราเลยขายแพงแล้วเขาเรามาทำเองทุกอย่างเรามาทำเองที่บ้านคัดสรรเองที่บ้านหมดเลย
อืม ครับเพราะเพราะบางครั้งเนี่ยต้นต้นเองสงสัยว่าว่าทำไมถึงแบบขายราคานี้ได้ก็เพิ่งมารู้ความจริงตรงนี้แหละว่าเหมือนทางธนาคารเขาก็อนุเคราะห์เรื่องสถานที่ให้
ใช่ครับ เพราะว่าผมเคยทำงานอยู่แบงก์มาก่อน
อ๋อเป็น
แบงก์กรุงเทพ
นายแบงก์เก่านะครับ
เออเป็นพนักงานเฉยๆเลยครับ
ครับ
ครับผม
ครับแล้วคุณพ่อมีแบบเมนูเด็ดๆที่บอกที่จะแบบจะต้องมาต้องทานนี่คือแนะนำอะไรครับ
เออเราจะมีเมนูเมนูที่ที่สี่ครับแล้วนกเส้นนมแบบนี้ครับ
รังนกเส้นนมเพราะปกติที่อื่นผมไม่ค่อยเห็นแบบทำจากนมใช่ไหม
ครับ อ่าอันนี้ผมเอามาบิ้วใหม่ ตัวนี้จะเป็นนมนมสดฮะใช้ใช้นมสดไม่ได้ใช้นมเมจิฮะใช้นมสดแล้วครับผม
ครับ เฉพาะนมนะครับก็
ครับผมแล้วน้ำเชื่อมตัวนี้จะทำเองทุกอย่างที่บ้านทำเองหมดทุกอย่าง
คือทำเองหมดดูแลขั้นตอนหมดตั้งแต่เอา
ใช่ครับใช่ครับ เอานมมาเลือกที่บ้าน
รังนกมา มาเลือกคัดสรรนะครับอันนี้ก็คือรังนกแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับอ่ะกล้องซูมครับ
ครับผมครับ ครับ
นะครับ
อันนี้เป็นแบบเศษๆนะครับที่เขาตัดแต่งไปแล้วนะครับผมที่เศษๆมันนะครับ
ครับ ใช่ครับพอก็เอามาทำนะครับ โอ้ต้นทุนก็ต้องสูงน่าดู
อ่าเมื่อก่อนจะถูกพอดีเราซื้อตุนไว้เยอะอยู่พอประมาณนะเมื่อก่อนจะแบบแพงตอนนี้แพงขึ้นแต่ช่วงนี้จะถูกลงเพราะว่าคนจีนเมื่อก่อนเนี่ยคนจีนจะซื้อกันไปหมดเลยช่วงนี้
นะครับ
แต่ที่คนจีนเข้ามานำส่งออกมาได้ตอนนี้ราคาถูกลงก็ต้องซื้อเก็บไว้
ครับแล้วคุณพ่อแบบเอ่อเปิดกี่โมงถึงกี่โมงครับแต่ละวัน
ห้าโมงเย็นถึงห้าทุ่มครับ
ห้าโมงเย็นถึงห้าทุ่มนะครับผมอ่าแล้วก็มีวันหยุดไหมฮะ
เอ่อวันหยุดนี่แล้วแต่โอกาสจะบอกลูกค้าประมาณประมาณก่อนหนึ่งอาทิตย์เราจะติดป้ายขึ้นไว้หนึ่งอาทิตย์เราก็จะหยุดนะครับ
อ่ามีการบอกก่อนนะฮะก่อนถ้าจะปิดคุณพ่อก็บอกก่อนนะครับ
ครับผมครับ ใช่ครับ
มาทานได้นะครับรังนกไทยนะครับที่หน้าธนาคารกรุงเทพนะครับฝั่งตรงข้ามของคณะเภสัชกรคณะเภสัชกรของมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับนะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณพ่อโอเล่มากๆนะครับวันนี้น้องขอบคุณมากๆนะครับตัวพ่อครับวันนี้ได้เจอคุณพ่อตัวจริงเสียงจริง
ขอบคุณครับขอบคุณครับครับผม
ฝากช่องต้น Variety ด้วยนะครับ ขอบคุณครับคุณพ่อให้เหรอครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับอ่ะเดี๋ยวมาชิมกันนะครับในอภินันทนาการสปอนเซอร์ เอฟ ซี มาอีกแล้วนะครับ อืม คือแบบกินเข้าไปนี่คือรังนกคือรังนก รังนกที่ไม่ใช่วิญญาณ รังนกคือรังนกรังนก จริงจริง อืม อืม ฟินมาก ทีมงานแบบลืน กลืนน้ำลายตาม รังนกคือรังนก คือรังนกจริงจริง อืมอร่อย ฟิน มีพุทราด้วยนะครับ พุทรากับแปะก๊วย ความจำไม่ค่อยดีต้องกินแปะก๊วยนะครับ มาที่ร้านเลยครับรังนกไทยหน้าธนาคารกรุงเทพนะครับฝั่งตรงข้ามคณะเภสัชศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ครับ ชนะเลิศมากครับ อันนี้แปะก๊วยนี่ทำเองเลยใช่ไหมครับคุณพ่อครับ
ทำเองทำเองครับทำทุกวันเลยครับ
แปะก๊วยนี่คือต้องต้มเองเลยใช่ไหมครับ
เอ่อต้องกระเทาะเปลือกเม็ดหนึ่งใช้เวลาประมาณเอ่อแปดรอบฮะใครได้ทานเม็ดหนึ่งครับตั้งแต่กระเทาะเปลือกตั้งแต่สำเร็จนะฮะ
คือ คือ คือต้องซื้อมาเป็นเม็ดแบบเหมือนเม็ด
ซื้อมาเป็นเป็นแห้งที่แช่ในห้องเย็นมานะครับ
ที่ห้องเย็นมาแล้วคุณพ่อต้องมากระเทาะประมาณแปดรอบ
ใช่ครับอันนี้มาจากเมืองจีนนะครับ
มาเมืองจากเมืองจีน
ใช่ครับแล้วผ่านเอ่อท่าเรือมาแล้วก็มาพักที่ที่เยาวราชนะ
คือ กว่าจะได้แบบ
ใช่ครับ
กว่าจะได้ทานนะครับต้องมีขั้นตอนประมาณแปดขั้นตอนนะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
เดี๋ยววันหลังนี้เราจะบุกบ้านคุณพ่อเลยนะครับ จะให้คุณพ่อแบบทำให้ดู <laughs> คุณพ่ออเล่เดี๋ยวถ้าเกิดน้องทำคลิปเสร็จเดี๋ยวน้องโอส่งมาให้นะครับ <laughs> ครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับคุณพ่อน่ารักมากเลยนะครับ
ขอบคุณครับผมครับต้องทำทุกวันเลยไปกล้วยเพราะต้องต้องเผื่อไว้ทุกวัน
ต้องเผื่อไว้ทุกวันเลยนะครับ
มันจะมีเคล็ดลับที่ว่าต้องทำแล้วก็ทิ้งไว้คืนนึงจะจะอร่อยถ้าทำแล้วทานเลยมันจะยุ่ยๆจะอร่อย
อืม มันจะไม่อร่อยนี่คือเคล็ดลับนะครับขอบคุณครับ อร่อยไหมครับพี่เดล
อร่อยไหมครับ
อร่อยไหมครับอร่อยเนี่ยคุณพ่อมา
อร่อยครับ
คือ มันคือแบบท่านผู้ชมครับ คือแบบว่าบอกเลยว่า เป็นรังนกชั้นเลิศ เพราะเราจากที่คุยกับคุณพ่อโอเล่นะครับ คุณพ่อโอเล่ก็แบบ ตั้งใจทำมาก เพราะว่า ตั้งแต่กระเทาะเปลือกของเม็ดแปะก๊วยเนาะ เขาบอกว่าเพิ่งเคยรู้ว่าต้องมีแปดขั้นตอนในการทำ แล้วต้องทำล่วงหน้าหนึ่งวัน ถึงสงสัยว่าทำไมเวลามากินรังนกเนี่ยมันหนึบหนึบหนึบแล้วมันอร่อยมากนะครับ แล้วรังนกก็คือแบบว่า คืองงขายได้ไง ราคาขอโทษนะครับเนี่ยถ้วยที่ผมทานเนี่ย อ่ารังนกเนี่ย เจ็ดสิบบาท คือว่าใส่พุทรากับแปะก๊วยเพิ่มอีกสิบบาท เป็นรังนกเส้นรังนกธรรมดาหกสิบบาท คือมันเป็นราคาที่แบบว่าแบบต้องมากินนะฮะ ผมบอกเลย อร่อยมากครับ อืม ช่วงนี้นักท่องเที่ยวเยอะเนี่ยแทบจะไม่มีโต๊ะนั่งเลยนะครับ ชิมเดี๋ยวชิมให้ดูนะครับ แบบมันคือวุ้นคือวุ้นแบบเห็นไหมฮะอืมแบบ อร่อยมาก อืม อ๋อฟิน โอเค อร่อยมากเลยนะครับ วันนี้มากินรังนกไทย ร้านคุณพ่อโอเล่นะครับเอ่อแบบรังนกในตำนานของเชียงใหม่นะครับคุณพ่อขอบคุณมากๆเลยนะครับ วันนี้คุณพ่อแถมแบบแปะก๊วยกับนมสดให้ด้วยอร่อยขนาดเลยครับ
ลำลำนะครับ
ลำขนาดเลยครับผมนิ่มขนาดเลยครับขอบคุณมากครับ
ลำครับ เพราะว่าที่ต้องทำเผื่อไว้ทุกวันนะครับ
อ๋อครับ
แต่แต่ดีครับเพราะว่าที่ผมบอกนี่นี่นี่เราต้องเตรียมเผื่อไว้นะครับ
ครับ ครับ
เพราะว่าต้องเตรียมเผื่อไว้
ครับคุณพ่อมาตั้งร้านกี่โมงอะครับ
อ่าผมมาที่ประมาณสี่โมง ประมาณแบงค์รอแบงค์อีกนาทีของขายได้ประมาณห้าโมงนะครับ
ครับขาย standby ประมาณห้าโมงถึงประมาณเที่ยงคืน
อ่าห้าทุ่มครับ
ห้าทุ่มนะครับ อย่าลืมนะครับห้าโมงถึงห้าทุ่มนะครับ มาอุดหนุนร้านนะครับรังนกไทยนะครับ หน้าคณะเภสัชศาสตร์นะครับ หน้าธนาคารกรุงเทพฝั่งตรงข้ามกับคณะเภสัชนะครับ เดี๋ยวเราจะ insert ภาพคณะเภสัชให้นะครับ โอเคนะครับ ขอบคุณนะครับคุณพ่อครับ ขอบคุณครับครับ